ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแก้ไซส์เสื้อตัวนี้กันนะครับ ลูกค้านำตัวอย่างมาให้นะครับแล้วก็ ขีดตามเสื้อตัวอย่างเลยนะครับอย่างแรกคือตัดความยาวก่อนนะครับ อย่างที่สองคือตัดตะเข็บข้างนะครับเรายังไม่เจียนทันทีนะครับ เราจะตัดตะเข็บข้างตัดเอาวงแขนเอาแขนออกก่อนนะครับเราถึงจะเจียนตัวเสื้อนะครับ การแก้เสื้อแล้วตัดแขนไปพร้อมกันไม่ถูกนะครับอาจจะทำให้มีปัญหาเวลาสวมใส่ได้นะครับ เราจะต้องเอาแขนออกก่อนนะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่าตัวเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่างจะไม่เลาะนะครับ ช่างใช้วิธีตัดเจียนตะเข็บนะครับ เราจะเจียนเฉพาะตะเข็บก่อนนะครับหลังจากนั้นมาเจียนตัวเสื้อนะครับ ให้เท่ากับเสื้อตัวอย่างนะครับช่างจะติ๊กชอล์กไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากเจียนข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเจียนวงแขนนะครับเพื่อนๆ ตัววงแขนเราจะเจียนหน้าหลังไปพร้อมกันนะครับหลังจากนั้นเจียนวงแขนหน้า เข้าไปสัก1 เซนนะครับ จริงๆเสื้อยืดวงแขนหน้าวงแขนหลังเท่ากันก็ใส่ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ จะมีปัญหาในลูกค้าที่ตัวใหญ่มากๆนะครับจะมีปัญหานะครับ หลังจากนั้นทำการโค้งเข้าวงแขนให้เรียบร้อยนะครับ การโค้งเข้าวงแขนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จับบางแล้วโค้งไปตามสบายนะครับไม่ดึงยืดไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ การที่เข้าแขนแล้วดึงยืดไปด้วย งานจะไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เข้าตามสบายนะครับวางผ้า ตามที่ควรจะเป็นนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการโค้งข้างได้เลยนะครับ โค้งข้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราโค้งข้างไปเลยนะครับเราไม่เย็บนะครับ โค้งข้างให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากโค้งข้างแล้วเราจะไปย้ำ ตะเข็บตรงปลายแขนนะครับ ตะเข็บปลายแขนเราจะพับได้โค้งเข้ามาแล้วก็ย้ำนะครับ ย้ำเสร็จเรียบร้อยก็ตัดใต้โค้งทิ้งนะครับ หลังจากนั้นทำการลาชายคืนให้เหมือนเดิมนะครับ ช่างเพิ่งเปลี่ยนได้ลืมกดตัวตีได้ด้านล่างนะครับ เราก็ลาชายให้เหมือนเดิมนะครับ ครับค่อยๆลาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเหยียบเร็วๆแบบ ช่างโรงงานนะครับช่างโรงงานเขาทำทุกวันนะครับเขา เชี่ยวชาญนะครับเราช่างบ้านๆก็ เอาตามสะดวกนะครับ ตัดขี้ได้ตรงที่เราเริ่มเมื่อกี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการต่อได้ให้ตรงนะครับเพื่อนๆบล็อกกั้นที่เป็นสีน้ำเงินเป็นเทปกาวนะครับ ช่างจะตัดขึ้นมาเป็นตั้งเพื่อที่จะ กั้นบล็อกนะครับตัดขี้ได้ให้เรียบร้อยทั้งด้านนอกด้านในนะครับ งานที่ได้ก็เรียบร้อยสวยงามดีนะครับ แก้ทั้งตัวแบบนี้ช่างคิดอยู่ที่60 บาทนะครับเพื่อนๆเมื่อก่อนคิด40นะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับแบ่งปันประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ